หมอกองอีสุ
ดั้งหักหน่อยนึงไม่เป็นไร
มึงก็บอกไปเปลี่ยนเนาะ
เอาดินน้ำมัน
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวกูไปเปลี่ยนเองแล้วมาเอาไม่เดี๋ยวกูไปเปลี่ยนเองว่าจะไปเปลี่ยนตั้งแต่อยู่
ครับ ก็บอกไปเปลี่ยน
ซื้อซื้อซื้อต้องไม่ใช่ใส่หมอกองหรอก
เอ้า
ดีกันนี่
แล้วยังออกเชฟโรเลตด้วย
ออกรถไปใส่หมอกองเลยพ่อมันเครื่อง
เปลี่ยนเลยมันเครื่อง
ของขวัญเขาสิพันเขามาใส่เขาเสียกำลังใจเลยเนาะ
เอามาหอต่อปีนี้ที่หลัง
ออกไม่กับเปลี่ยนเลย
มึงก็บอกมาใส่รถเจี๊ยบมึงล่ะ
ไปเล่นปืนต่อไปพ่อพ่อ
เอาลงไล่ชื่อไปโหลด
ขอบคุณหลายขอบคุณหลายขอบคุณหลาย
แมนแมน
เอาตามนั้นเด้อ
กระดาษมาเขียนอะไรชื่อใครจะไปจะได้รู้
ปีใหม่ยี่สิบเจ็ด
ใครจะไปขอความกรุณาลงชื่อไว้ก่อนเลยครับจะได้
แล้วก็
confirm ที่พักได้
เอามาหากระดาษไปเขียนที่ไอ้
เดี๋ยวกำลังออกมาเพราะแผ่นเก่าเข้าห้องน้ำซักผ้าละลายหมดแล้ว
ไงแล้วทะลุเช้าแล้ววันนั้น
แมนบ่บูแมนมีเบอร์โทรผู้สาวนำมันนะทำลายหลักฐาน
ไปตำรวจมาเหรอเว้ย
เนี่ยพด กูนี่นั่ง
ตามสิเมื่อยามไหนโต
ไปแล้วพระจีเด่นลงต่อครับเชิญเชิญเชิญ
เราเราลงมาก่อน
เมื่อวานกินเบียร์หมดตู้หมดเหลือสักขวดเลย
ไอ้เกมเลยเกมเกมเกมเลยเกมเกมไปไปไป บ่บ่ผู้เล่นเอาผู้ได้เล่นกันเชิญเชิญเชิญไป เอาผลมาไกลมาจากอุดรไป
เออ ลืมถามเอ๊ะ ถ้าไปมีเด็กให้ด้วยไหมห้าร้อยนี่
นี่นี่นี่มันเนี่ยหลายหลายเลย
ไปมาโดน
พ่อพ่อพ่อเนี่ยผมหมอไปแล้วผมหมอไปแล้ว
เอาฝั่งนี้หรือข้ามฝั่ง
เนี่ยพอดมีอยู่เด็กกันเด็กลูกของป้อม
มามามาพันจะเด่นมามามา
ผมหมอไปแล้วนั่นคือหนึ่งน้าต้องผม
สมาชิกครับมาเยี่ยม โอ้ยปืนไผคือโหด ถ่ายเป็นหลักฐานไปก่อน กลับแล้วเหรอ
กลับแล้วครับ
ครับได้ครับได้ครับได้ครับ ได้ครับได้ครับ ครับไปดูด้วยในเว็บเดี๋ยวจะไปโพสต์ในเว็บ
จะถ่ายครับจะถ่าย
ในสนามครับ
เดี๋ยวจะนับนับนับ
เออ ไปเบิ้งเนี่ยล่ะเว็บไซต์ ของสนาม